สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและ Easter Egg ใน อี พี ตอนจบ อี พี ที่ หก ของซีรีส์ Secret Invasion ครับ ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ในตอนนี้กรุณาปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ ฉากแรกเลยครับ เราเห็นพริซิล่าหรือวาร่าเดินมาที่บ้านของเธอนะครับ ซึ่งก็จะเห็นศพนอนเกลื่อนอยู่เต็มไปหมด แน่นอนว่าที่ผนังเนี่ยมีเลือดของสโครกระเด็นติดอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าใครจำได้ใน อี พี ที่ ห้า ครับ ที่บ้านของวาร่าโดนกลุ่มของ Gravik มาบุกรุกนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นนิกฟิวรี่ครับอยู่ในเงามืดโทรหาพริซิล่านะครับ โดยก็เป็นการโทรหาที่เขาไม่เคยกดเบอร์นี้ไปหาเธอมาก่อน
ครั้งแรกที่คุณโทรเบอร์นี้ในหลายปีเลยนะ
ผมน่ะกดเบอร์นี้เป็นล้านๆครั้ง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมกดให้มันโทรออก
เหตุผลที่ฟิวรี่เนี่ยไม่กดโทรไปหาภรรยาตัวเองเนื่องจากว่าอาจจะเป็นการถูกติดตามกับคนที่สอดแนมเขาอยู่ก็เป็นได้ และการคุยกันในครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการบอกลาไกลๆครับที่นิกฟิวรี่อาจจะคิดว่านี่อาจจะเป็นการพูดคุยครั้งสุดท้าย ถ้าเหตุการณ์มันอยู่ในสภาวะที่แย่ประเด็นต่อมาครับจาก อี พี ที่แล้วนิกฟิวรี่ได้ไปที่ฟินแลนด์ไปยังหลุมศพของตัวเองที่เก็บงานเก็บเกี่ยวที่มี ดี เอ็น เอ ของเหล่า Avengers มากมายอยู่ในนั้นนะครับและเขาก็ได้มาเปลี่ยนชุดอยู่ที่ห้องข้างๆสุสานฝังศพซึ่งก่อนจะจบ อี พี ที่ ห้า ไปเนี่ยฟิวรี่ได้มีการติดต่อกับใครบางคนที่เราสงสัยว่ามันน่าจะเป็น Maria Hill หรือไม่หรือเป็นตัวละครเซอร์ไพรส์ที่อาจจะมาปรากฏให้เราได้เห็นใน อี พี สุดท้ายนะครับแต่จากเรื่องราวใน อี พี ที่ หก ก็ทำให้เราได้รู้ว่าคนที่ฟิวรี่ติดต่อในฉากนั้นเนี่ยก็คือไกอานั่นเองครับเพราะว่าอัครคิดว่าทั้งคู่มีการตกลงแล้วก็ดีลพูดคุยกันตั้งแต่ในฉาก อี พี ที่แล้วในอพาร์ตเมนต์ที่ Brixton แล้วนะครับ
เธอไม่เป็นไรแน่นะ
คุณไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันมีหน้ากากหน้ายิ้ม
จากนั้นครับฟิวรี่ในร่างไกอาก็มาที่นิวสโครอสนะครับโดยเขาเนี่ยบังคับรถที่ไม่มีคนขับมาล่อทหารสโครที่กำลังคุมอยู่หน้าประตูซึ่งถ้าเราสังเกตฉากนี้ดีๆเนี่ยทำให้เราคิดถึงใน อี พี แรกครับที่บีโทเนี่ยมายังนิวสโครอสเป็นครั้งแรกดูเหมือนจะเป็นประตูคนละช่องทางกับ อี พี ที่หนึ่งนะครับจากนั้นครับเราจะเห็นฉากที่ไกอาในร่างนิกฟิวรี่ใช้เครื่องวัดสารกัมมันตภาพรังสีนะครับเป็นการวัดปริมาณรังสีเพื่อให้รู้ว่ารังสีระดับนี้ควรจะแสดงอาการแบบไหนนะครับซึ่งหลังจากที่เขาเนี่ยวัดเครื่องนี้เสร็จเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนโหมดตัวเองจากดูแข็งแรงไปเป็นดูต้านทานรังสีไม่ไหวเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เดินเข้ามาอย่างนิวสโครอสเนี่ยนิกฟิวรี่ในร่างไกอายังเดินมาปกติอยู่เลยครับก็ถือได้ว่าไกอาทำหน้าที่เป็นนิกฟิวรี่ได้อย่างดีมากๆนะครับหลังจากที่เธอเดินเข้าไปยังเครื่องที่ทำซูเปอร์สโครเนี่ยนะครับก่อนหน้าที่เราจะทราบว่าเป็นไกอาเนี่ยเราจะเห็นสภาพของฟิวรี่โดนกัมมันตภาพรังสีจนร่างกายอ่อนแอ ต้องพึ่งยาเม็ดไอโอไดน์ที่จะทำให้อาการเหล่านี้บรรเทาลงนะครับ แต่แล้วในยาเม็ดเหล่านั้นก็ล่วงหล่นกระจัดกระจายจนทำให้นิกฟิวรี่ไม่สามารถทานยาเหล่านั้นได้ ซึ่งยาเม็ดไอโอไดน์นี้เนี่ย Gravik บอกให้นิกฟิวรี่เอามาเองใน อี พี ที่แล้วนะครับ
พกยาเม็ดไอโอไดน์มาด้วย ห้องเครื่องปฏิกรณ์อาจใจร้ายกับคุณ
ดูเหมือนว่าการที่ไกอาปลอมตัวเป็นนิกฟิวรี่นั้นเนี่ยอัครคิดว่าฟิวรี่ brief เรื่องราวทั้งหมดของชีวิตของเขาให้กับไกอาฟังเป็นอย่างดีครับ แล้วก็เตรียมการถึงการสลับร่างของพวกเขาทั้งคู่ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นฉากที่ซอนย่าได้โทรมาหา Rhodey เธอบอกว่านิกฟิวรี่จะมาที่โรงพยาบาลให้เคลื่อนย้ายประธานาธิบดีด่วนครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยซอนย่าอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนิกฟิวรี่ก็มาจริงๆ แล้วนี่ก็คือนิกฟิวรี่ตัวจริง ตามที่ซอนย่าได้บอกอย่างชัดเจนนะครับ
รีบพาท่านออกจากที่นั่น ฟิวรี่กำลังบุกไปหาแล้ว
แค่ฟิวรี่ทำไมต้องกลัว เรามีคนตั้งเยอะแยะ
ไว้ให้เขายิงเล่นเหรอ เขาจะยับยั้งริสันก่อนจรวดถูกปล่อย รีบเคลื่อนย้ายท่านเดี๋ยวนี้
ประเด็นต่อมาครับในฉากที่ Gravik กับฟิวรี่คุยกันเนี่ย Gravik มีการพูดถึงแผนสองของฟิวรี่นะครับ ซึ่ง Gravik คิดว่าฟิวรี่เตรียมพร้อมทีม Avengers มาเป็นแผนสอง รวมถึงใช้อาวุธอย่างโล่แล้วก็ผ้าคลุมล่องหน
ฟิวรี่บอกทีว่ามีแผนสองอยู่ เด็กๆ Avengers เตรียมพร้อมแล้ว หรือไม่ก็ใช้โล่กับผ้าคลุมล่องหน
นายนี่หมกมุ่นกับเรื่องชุดนะ
แน่นอนโล่อาจจะเป็นโล่ของกัปตันอเมริกาครับ ส่วนผ้าคลุมล่องหนนั้นมันคือการพูดถึงเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Widow's Veil ที่ปรากฏอยู่ใน อี พี ที่แล้วที่ฟิวรี่เนี่ยปลอมตัวเป็นชายคนหนึ่งที่ตมของประเทศฟินแลนด์ จากนั้นประเด็นต่อมาครับเราจะเห็น Gravik เนี่ยพูดถึงที่มาที่ไปของร่างมนุษย์ครั้งแรกของเขานะครับ ซึ่งในประเด็นนี้ทำให้ Gravik เข้าใจว่าฟิวรี่ใช้เขาในการสังหารมนุษย์คนนี้ แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่ Gravik ทำไม่ว่าจะเป็นการวางระเบิด การลอบสังหารหมู่หรือการวางเพลิงไฟป่าเนี่ยคนที่เป็นต้นเหตุในการจุดชนวนให้ Gravik ทำแบบนั้นก็คือนิกฟิวรี่นั่นเองครับ แต่จากประเด็นที่ฟิวรี่พูดถึงเหตุการณ์ของการ snap ในช่วง Avengers Infinity War เนี่ยนะครับทำให้เราได้รู้ว่าความรู้สึกของฟิวรี่ณตอนนั้นเนี่ยในตอนที่เขาจะกลายเป็นฝุ่น เขารู้สึกที่จะไม่ต้องต่อสู้เพื่อใคร หรือแรงกดดันในการที่จะทำภารกิจอะไรต่างๆอีกต่อไปครับ
ความรู้สึกสุดท้ายก่อนที่ร่างฉันจะกลายเป็นฝุ่นธุลี
รู้สึกไง
โล่งอกไม่ต้องไปต่อสู้กับอะไรอีกแล้วมีทางออกให้ตัวเองสักที
ประโยคนึงที่ทำให้เราได้รู้ว่าฟิวรี่ไม่ได้ทอดทิ้งเหล่า Skrull หรือไม่ได้ทอดทิ้งภารกิจตามหาดาวบ้านใหม่ให้กับเหล่า Skrull เลยครับ เพียงแต่ฟิวรี่ให้เหตุผลว่าเขาพยายามตามหาแล้วครับ แต่ปรากฏว่าไม่มีดาวดวงไหนที่จะเหมาะสมต่อการอาศัยอยู่ของ Skrull เลยครับ
หลังจากออกหาไม่กี่ปีว่าในอวกาศไม่มีดาวเคราะห์อื่นให้พวกนายไปอยู่ฉันรู้ว่าทางเดียวที่จะรักษาคำมั่นได้คือสร้างบ้านให้พวกนายอยู่บนโลกนี้
ฉากต่อมาครับเราจะเห็น ทหารราชนาวีของสหรัฐครับส่งเอกสารลับให้กับทหารลาดตระเวนคนหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ชื่อริชาร์ดซึ่งจากฉากนี้เนี่ยเหมือนเป็นคำสั่งลับในฉากเปิดจรวดขีปนาวุธที่กำลังถูกเปิดขึ้นในฉากหนึ่งนั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็น ดี เอ็น เอ ทั้งหมดที่อยู่ในหลอดทดลองที่นิกฟิวรี่เก็บมาในเหตุการณ์ใน Avengers Endgame นั้นเราจะเห็นตอนที่ Gravik นำ ดี เอ็น เอ เข้าเครื่องบูตนะครับที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ปรากฏยีนของตัวละครที่ผ่านมาใน เอ็ม ซี ยู มากมายครับไม่ว่าจะเป็น Ghost หนึ่งในตัวร้ายที่ปรากฏใน Ant-Man and the Wasp Quantumania Captain America นะครับนอกจากนี้เนี่ยสมาชิกของ Black Order ลูกสมุนของ Thanos ไม่ว่าจะเป็น Cull Obsidian Corvus Glaive Ebony Maw และ Proxima Midnight ก็ถูกหน่วยลับของฟิวรี่เก็บ ดี เอ็น เอ มารวมอยู่ในนี้ด้วยเช่นกันและนอกจากนี้ก็ยังมี ดี เอ็น เอ ของ Thanos Outrider ที่ปรากฏใน Infinity War นะครับส่วนพวกชิตทูรี่ก็เคยปรากฏให้เราได้เห็นในหนังเรื่อง The Avengers ปี สองพันสิบสอง ครับนอกจากนี้ครับตัวละครเด่นๆที่ปรากฏใน เอ็ม ซี ยู ได้แก่ Abomination นะครับ Abomination หรือ Emil Blonsky ที่ปรากฏล่าสุดในซีรีส์ She-Hulk นะครับเราไม่แน่ใจว่า Ghost กับ Abomination เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ของ Avengers Endgame ตอนไหน แต่อาจจะเป็น ดี เอ็น เอ ที่ Nick Fury เคยเก็บเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วก็เป็นได้ครับ Frostbeat Mantis Drax Korg Hulk Valkyrie Thor Odinson Gamora Flora Colossus หรือน้องกู๊ดของเรานั่นเองครับแล้วก็ Bucky Barnes และถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็น ดี เอ็น เอ ของ Black Panther ปรากฏอยู่ที่จอทางฝั่งซ้ายมือด้วยครับแล้วที่ไม่มีไม่ได้ก็คือ ดี เอ็น เอ ของ Carol Danvers หรือ Captain Marvel ที่ฟิวรี่พูดไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วด้วยนะครับนอกจากนี้ครับใน อี พี ก่อนๆหน้านั้นเนี่ยไกอากับ Gravik เขาก็ยังมี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ Extremis ที่มาจาก Iron Man ภาคที่สามอยู่ในร่างกายของทั้งคู่แล้วด้วยเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยการเป็น Super Skrull ของ Gravik และก็ไกอาเนี่ยดูเหมือนว่าพลังของพวกเขาจะ powerful มากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ไกอาในร่างของนิกฟิวรี่และก็ Gravik เนี่ยได้รับพลังจาก ดี เอ็น เอ ของงานเก็บเกี่ยวของนิกฟิวรี่ก็ทำให้เราได้เห็นการนำเสนอพลังของฮักปรากฏขึ้นในฉากนี้ครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีฉากหนึ่งที่เขาใช้เท้าถีบร่างไกอาให้กระเด็นออกไปและนอกจากนี้นะครับฉากหนึ่งเนี่ยเราจะเห็น Gravik ใช้พลังของ Abomination สังเกตที่หูของเขาครับเป็นหูที่เป็นร่างอัปเดตของ Abomination ที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่องชางชีและก็ซีรีส์ชีฮักนั่นเองแน่นอนว่าแขนทางด้านซ้ายของ Gravik เนี่ยก็เป็นแขนของ Abomination นะครับส่วนแขนทางด้านขวาของเขาก็เป็นแขนที่เป็นพลังของกรูทนั่นเองนอกจากนี้ครับในตัวไกอาเองเนี่ยก็ได้โชว์รูปแบบแขนที่เป็นแขนของแดรกนะครับเราก็จะเห็นลวดลายของผิวหนังของแดรกเนี่ยปรากฏอยู่ที่ผิวหนังของเธอครับและถ้าสังเกตดีๆเนี่ยฉากการเริ่มการปะทะเราจะได้เห็นพลังของ Extremis ปรากฏอยู่ที่ตัวของพวกเขาด้วยครับนอกจากนี้ครับไกอาก็แสดงพลังของ Ghost หนึ่งในตัวร้ายของ Ant-Man and the Wasp Quantumania เนี่ยนะครับซึ่งตัวละคร Ghost เองเนี่ยจะไปปรากฏอีกครั้งหนึ่งในหนังเรื่อง Thunderbolt ซึ่งก็เป็นหนังปิดเฟสที่ห้าของ เอ็ม ซี ยู ซึ่งพลังของโกสเนี่ยจะเป็นพลังที่ทำให้วัตถุสามารถผ่านตัวเธอได้ นอกจากนี้ครับเรายังเห็นไกอาใช้พลังที่เป็นมือดาบน้ำแข็งนะครับ ซึ่งพลังนี้เนี่ยน่าจะมาจากตัวร้ายอย่างฟอสบีด ฟอสบีดนั้นเป็นสัตว์ประหลาดจากโยทันไฮม์นะครับ ตัวละครที่ปรากฏในหนังเรื่อง Thor The Dark World แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยแขนทางด้านซ้ายของไกอาก็จะเป็นแขนที่เป็น ดี เอ็น เอ ของครอก ซึ่งครอกก็เป็นนักรบโครแนนที่เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนซี้กับธอร์นะครับ และนอกจากนี้เราก็ยังได้เห็น Gravik ใช้พลัง ดี เอ็น เอ ของครอกด้วยเช่นกันครับ นอกจากนี้ครับเราก็ยังได้เห็นไกอาในร่างแขนของคอออฟซิเดียนด้วยนะครับ อีกฉากหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเราจะเห็น Gravik ใช้พลังของอีโบนีมอลครับ ซึ่งอีโบนีมอลเนี่ยเป็นลูกสมุนของธานอส ซึ่งมอลเองเนี่ยสามารถเรียกใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายวัตถุขนาดใหญ่ได้ ตามที่เราได้เห็นใน Avengers Infinity War นั่นเอง นอกจากนี้เรายังได้เห็นไกอาใช้พลังของเมนทิสบอกให้ Gravik หลับนั้นเนี่ยก็ทำให้เรานึกถึงฉากหนึ่งใน Avengers Infinity War ที่ดาวไททันที่เมนทิสพยายามทำให้ธานอสได้หลับเพื่อที่จะดึงเอาถุงมือ Infinity Gauntlet ออกมานั่นเอง รวมถึง Gravik เองเนี่ยแขนข้างหนึ่งของเขาก็เป็นแขนของธานอสด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับพลังที่ดู โอ พี มากๆสำหรับซูเปอร์สโครก็คือพลังของ Captain Marvel ที่ปรากฏอยู่ในฉากการต่อสู้ของทั้งคู่นะครับถึงแม้ว่า Captain Marvel จะไม่มาปรากฏให้เราได้เห็น แต่เราก็ยังได้เห็นพลังของเธออยู่ในร่างของสโครครับก็ถือว่าเมื่อไกอามีพลังของ Captain Marvel แล้วเนี่ยเธอจะทรงพลังเทียบเท่า Carol Danvers หรือไม่อัครมองว่าพลังอาจจะไม่เท่านักนะครับแต่มันก็สามารถใช้ปราบศัตรูได้อย่างทรงพลังมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครไกอาถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆต่อไปใน เอ็ม ซี ยู ของเราเลยก็ว่าได้ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่อไปอัครก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำนะครับใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียมอัครแนะนำ Netflix Premium จากทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ครับสามารถสมัครได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา และก็ไม่มีสัญญาผูกมัด พิเศษเลยตอนนี้ครับ สามารถรับเงินรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาทในกิจกรรมไลฟ์สดจากทาง เอ็น เอฟ Theater ซึ่งก็สามารถแอดไลน์ทักทายไปเล่นเกมกับพวกเขาได้ นอกจากนี้ครับ ทาง เอ็น เอฟ Theater ก็ยังมีการสานฝันพวกเหล่าเกมเมอร์ในการจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ อาร์ โอ วี พร้อมกับ สอง นักพากย์ชื่อดัง ที่สามารถลุ้นรับเงินจากการแข่งขัน หนึ่งหมื่น บาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ไปที่ด้านล่าง หรือแอดไลน์ไปที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง เอ็น เอฟ Theater นะครับ จากนั้นครับฉากที่สโค Rhodey โดนนิกฟิวรี่สังหารไปอย่างทันทีทันใดเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ Rhodey ถูกเปิดเผยตัวจริงว่าเขาคือสคูราว่าต่อหน้าประธานาธิบดี Ritson ฉากนี้ก็เป็นการตัดสลับจากฉากก่อนหน้าครับ ที่ Gravik โดนไกอาสังหาร โดยใช้ลำแสงของพลัง Captain Marvel นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไกอาก็ไปที่เครื่องควบคุมเพื่อปิดการทำงานรวมถึงเธอก็ไปที่เครื่องเจาะใจเพื่อไปช่วยให้มนุษย์ที่ถูกกักขังอยู่ตรงนั้นปลดออกมานะครับหลายคนบอกว่ามนุษย์ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยทำไมไม่โดนสารกัมมันตภาพรังสีทำให้ร่างกายของเขาเกิดความผิดปกติได้นะครับซึ่งอัครมองว่าผนังในห้องนั้นอาจจะสามารถป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีได้นั่นเองแน่นอนว่ามนุษย์ที่อยู่ในเครื่องเจาะใจใน อี พี ที่หกนี้นั่นก็คือ Rosa Dalton นักวิทยาศาสตร์ผู้ที่สามารถรวม ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเหนือมนุษย์กับ Skrull นั่นเองรวมถึงเราจะเห็นพ่อค้าศิลปะจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับอย่างคุณพอบริชชินนอกจากนี้ครับเราก็ยังได้เห็นร่างจริงของนายกของอังกฤษนะครับรวมถึงร่างจริงในชุดทหารของ Pagon อีกด้วยและนอกจากนี้เรายังเห็นร่างมนุษย์ของ Skrull หญิงที่เป็นผู้คอยติดตาม Gravik มาโดยตลอดด้วยและแน่นอนว่าร่างมนุษย์ที่หลายคนตั้งตารอนั่นก็คือร่างของ Rhodey ครับเราจะเห็นชุดของเขาเนี่ยเป็นชุดผู้ป่วยที่เหมือนเขาจะถูกจับมาตั้งแต่ในหนังเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War นะครับและก็ร่างจริงของเอเวอเรตต์รอสครับซึ่งรอสเองก็ถาม Rhodey ว่าเขาอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว
ผู้พันโรสเหรอ อยู่นี่นานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผู้พันรถ ฉันไปยุงเอง คุณถูกจับไว้ที่นี่นานมากแล้ว
ก็เป็นความหมายที่บ่งบอกได้ว่าถูกจับมาอยู่ที่นิวสโครอสตั้งแต่ในช่วงของเหตุการณ์กัปตันอเมริกา Civil War นั่นเองนะครับและ Rhodey หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ Rhodey ตัวจริงเขาอาจจะเป็น Skrull ครับซึ่งในประเด็นนี้ผู้กำกับได้ออกมาพูดเป็นนัยๆให้เราได้รู้ถึงตัวตนของ Rhodey ถ้าหลังจากเหตุการณ์ในกัปตันอเมริกา Civil War ไม่ใช่ Rhodey แต่เป็นสโคราวาเนี่ยซึ่งถ้านับเวลาแล้วเนี่ยก็เกือบเก้าปีด้วยกันที่ Rhodey ถูกจับมาอยู่ที่เครื่องเจาะใจใต้นิวสโครอสแห่งนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวจะถูกเฉลยให้เราได้เข้าใจในโปรเจกต์ของ Armor Wars ที่นำแสดงโดยดอนชีโดหรือบทบาทของเจมส์ Rhodey ของเรานี้นั่นเองครับอัครมาวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการดึงจุดสนใจของเรื่องราวใน เอ็ม ซี ยู มาให้กับตัวละคร War Machine หรือเจมส์ Rhodey เนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักดังนั้นเรื่องราวจึงพยายามสร้างประเด็นนี้ครับให้กับตัว Rhodey แล้วก็ทำให้เราตั้งตารอถึงความชัดเจนในอนาคตว่า Rhodey ถูก Skrull ปลอมตัวมาตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นเองนะครับแน่นอนว่าในเรื่องราวเนี่ยนะครับประธานาธิบดี Ritson ประกาศสงครามกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวทุกรูปแบบบนโลก
คืนนี้ผมจะเสนอต่อสภาโดยขออำนาจในสภาวะฉุกเฉินให้ผ่านกฎหมายระบุตัวข้าศึกที่เป็นศัตรูจากต่างดาว และเราจะฆ่าล้างบางแกให้หมด
หลายคนถามว่าแล้วชาวนิวแอสการ์ดเขาจะได้รับผลกระทบนี้หรือไม่อัครมองว่าชาวนิวแอสการ์ดเนี่ยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกของเราและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เมืองนิวแอสการ์ดที่ตั้งอยู่ที่ทอนสเบิร์กประเทศนอร์เวย์ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ประชาชนบนโลกต่างมาเที่ยวโดยตลอดจากที่เราเห็นในหนังเรื่อง Thor Love and Thunder อัครคิดว่าชาวนิวแอสการ์ดอาจจะได้รับการยกเว้นจากการประกาศของประธานาธิบดี Ritson นี้ครับเพราะ Easter egg นี้เคยปรากฏมาแล้วในหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever นะครับที่หน้าจอทีวี ของ ซี เอ็น เอ็น ดอท คอม บอกว่าประธานาธิบดี Ritson ได้มีการลงนามในเรื่องของข้อตกลงการค้ากับเมืองนิวแอสการ์ดด้วยนั่นเองครับ แต่ก็ไม่แน่อีกครับว่าถ้าคำสั่งของประธานาธิบดี Ritson เนี่ยเหมารวมเอเลี่ยนหรือเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่อยู่บนโลกของเราทั้งหมด มันอาจจะมีผลกระทบบ้างเล็กน้อยและอาจจะสร้างความรุนแรงให้กับสิ่งที่จะตามมา เพราะฉะนั้นผลกระทบตรงนี้อาจจะเป็นตัวจุดชนวนให้กับเหตุการณ์ต่อไปในอนาคต และคณะมองว่า Ritson เนี่ยจ้องจะเล่นงานสโครอย่างเดียวเท่านั้นในตอนนี้ครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นฉากที่ซอนย่าเสนอตัวจะเป็นผู้จัดหาทรัพยากรต่างๆเพื่อมาต่อสู้กับสงครามที่ Ritson ได้ประกาศเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ไกอาเนี่ยกลายเป็นผู้นำของสโครคนต่อไปอย่างเป็นทางการ มันเหมือนเป็นการบอกถึงการดีลสัญญากันว่าไกอากับซอนย่าจะทำงานร่วมกันในอนาคตของ เอ็ม ซี ยู ครับ หลายคนอาจจะเดาว่าซอนย่ากำลังอาจจะตั้งทีมฮีโร่ของฝั่งอังกฤษที่อาจจะมีบทบาทมากขึ้นในอนาคต ฉากต่อมาครับซอนย่าเนี่ยมาเจอร่างมนุษย์ที่นอนอยู่ใน pod เครื่องเจาะใจ โดยซอนย่าก็ได้พูดว่า
นี่คือเบื้องหลังความเก่งกาจของศัตรู
ซึ่งมันยังไม่ได้มีความชัดเจนเลยนะครับว่าคำพูดของซอนย่ามันหมายถึงอะไร สถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นงานสำคัญของวาร่าก็เป็นได้ด้วยนะครับ แน่นอนว่างานของวาร่าเนี่ยอาจจะเป็นการวิจัยทางพันธุกรรมจากยีนของคนที่มีพลังเหนือมนุษย์นะครับ จากนั้นครับก็เป็นฉากการไล่ล่าสโครโดยเหล่ามนุษย์สารเตี้ยนะครับ จากการที่พวกเขาเนี่ยรู้ว่าสโครเนี่ยมีการแทรกซึมอยู่บนโลกอย่างเป็นทางการ ซึ่งเราก็จะได้เห็นฉากที่มิสเตอร์สเทิร์นสโครคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นนักข่าวหนึ่งในตัวแทนของสภาสโครเนี่ยโดนสังหารเสียชีวิตครับ รวมถึงนายกรัฐมนตรีอังกฤษหลังจากที่เธอนั้นเนี่ยปลดปล่อยออกมาจากเครื่องเจาะใจ มนุษย์คนอื่นก็คิดว่าเธอยังเป็นสโครอยู่นะครับ ซึ่งก็ไปสังหารเธอแบบผิดตัวนั่นเอง ซึ่งในฉากนี้บ่งบอกถึงความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นแล้วครับว่ามนุษย์เนี่ยเริ่มไม่รู้ว่าใครเป็นสโครใครเป็นตัวจริงกันแน่นะครับ จึงก่อกำเนิดศาลเตี้ยมาตามไล่ล่าเอเลี่ยนต่างดาวอย่างพวกสโครพวกนี้ครับ นอกจากนี้ครับเรายังเห็นเชอรีครับหนึ่งในสภาสโครที่โดน Gravik ไล่ออกใน อี พี ที่สองเนี่ยนะครับ เหมือนเธอก็ถูกไล่ล่าด้วยเช่นกัน แต่เธอสามารถป้องกันตัวจนเธอเอาตัวรอดจากการไล่ล่านี้ได้ นอกจากนี้ครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเรื่องราวของซีรีส์ Secret Invasion เป็นหนึ่งปมที่สามารถเชื่อมโยงไปยังหนังเรื่องกัปตันอเมริกา Brave New World นะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนั้นเนี่ยเราจะได้พบกับประธานาธิบดีคนใหม่ อย่างประธานาธิบดี Thunderbolt Ross ที่แสดงโดย Harrison Ford ครับ เนื่องจาก Nick Fury พูดว่าประธานาธิบดี Ritson เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองอย่างแน่นอน เนื่องจากว่าเขาเนี่ยประกาศสงครามกับสโครนะครับ แทนที่เขาจะสร้างความสงบ
ท่านทำให้สถานการณ์ที่แย่อยู่แล้วเลวร้ายลงอีก คือสัญญาณ ของประธานาธิบดีสมัยเดียว
เราต้องมาดูกันต่อไปว่าจุดจบของทางเดินในสายประธานาธิบดีของริสันนั้นจะถูกแทนที่ด้วยประธานาธิบดีรอสในรูปแบบไหนนะครับติดตามได้ในกัปตันอเมริกา Brave New World นั่นเองประเด็นต่อมาครับหลังจากที่วาร่าเนี่ยถามมาโดยตลอดนะครับว่าฟิวรี่จะรักเธอจากตัวตนที่แท้จริงของเธอจริงๆหรือไม่และใน อี พี นี้ก็ได้รับคำตอบอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าฟิวรี่รักเธอในแบบที่เธอเป็นเนี่ยแหละครับ
นี่แหละ ตัวจริงที่ผมรัก
หลายคนลุ้นและก็ตั้งคำถามกับฉากสุดท้ายของเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับฟิวรี่และวาร่าว่าเขาทั้งคู่เนี่ยมีลูกด้วยกันหรือไม่ซึ่งถ้าในอนาคตมีการเปิดเผยลูกของฟิวรี่เนี่ยจะต้องมาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตครึ่งมนุษย์ครึ่งสโครจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งถ้า Marvel Studio นำประเด็นนี้มาเล่นเนี่ยมันก็อาจจะดูน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับในช่วงท้ายของเรื่องราวเนี่ยยังมีการพูดถึงการยุติสงครามระหว่างครีกับสโครด้วยนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นการปูทางไปยังหนังเรื่อง The Marvel อย่างชัดเจนเพราะเรื่องราวทำให้เราได้ทราบว่าวาร่าแฟนสาวของนิกฟิวรี่จะไปเป็นทูตเจรจาไกล่เกลี่ยในเหตุการณ์สงบศึกที่ครีประกาศว่าอยากจะสงบศึกกับสโครนะครับต้องมาดูกันต่อไปว่าเหตุใดครีถึงอยากสงบศึกกับสโครซึ่งการที่ฟิวรี่พูดถึงการสงบศึกของครีเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นการเชื่อมโยงไปยังตัวร้ายอย่างดาเบนที่เธอนั้นเป็นชาวครีและจะมาปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง The Marvel นั่นเองและเราจะได้เห็นวาร่าปรากฏตัวในหนังเรื่อง The Marvel หรือไม่อัครเดาว่าวาร่าอาจจะไม่มาครับเนื่องจากว่าเธอเนี่ยมีการพูดต่อไปว่าเธอขอไปทำหน้าที่เป็นทูตในช่วงแรกเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเธอยังมีงานสำคัญที่ต้องทำอยู่บนโลกอีกมากมายนะครับ
ฉันจะช่วยในช่วงแรก จากนั้นขอกลับโลก งานทั้งหมดของฉันอยู่นี่ที่รัก และตอนนี้มันสำคัญกว่าครั้งใด
อาจเป็นไปได้ว่าในเหตุการณ์ของหนังเรื่อง The Marvel เนี่ยการเจรจาสงบศึกระหว่างครีกับสโครอาจจะจบลงก่อนเรื่องราว The Marvels แต่อาจจะไม่มีการนำเสนอในประเด็นนี้มากเท่าไหร่นักนั่นเองครับนอกจากนี้ครับลำแสงของยานที่มารับฟิวรี่นั้นเนี่ยก็เหมือนกับฉากที่ฟิวรี่ลงมายังโลกใน อี พี ที่หนึ่งนั่นเองเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและ Easter Egg ที่เกิดขึ้นในตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้ใครมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับก่อนจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมโปรโมชั่นที่อัคระมาแนะนำถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูกอย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ที่อัคระก็ได้แปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนั่นเองครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับผู้สนับสนุนช่องของเรานะครับ สมาชิกล่าสุดอย่างคุณสมนุกโพจำเริญ คุณชานนท์ลิมาวรารัตน์ คุณดีเจภูมิ Official คูณสอง คุณ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Legacy คุณ หนึ่งสองสามสี่ T-Rex คุณอัธพลทอ ดับเบิลยู คุณธริยาจันทร์ คุณอัฟแฟนวามา คุณอรชุนชมกลิ่น คุณกรูไมคอน คุณปฏิพันธ์เกตพดุง ครูแต้สอนกีตาร์ คุณเด็กกะปิ คุณฟาดุลคาเด คุณอินดัดฟา คุณดูรักแร้โอเค คุณชายันสองห้าสองศูนย์ คุณโจนครินทร์ คุณยังกำไมดีกิ คุณณวันทรพระรางกูล คุณนัทอีที และก็คุณโนวันนีครับ